วัคซีน โอ้เก่งมากเลยค่ะทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ การปรบมือครั้งนี้เป็นการปรบมือเพื่อให้กำลังใจให้ความหวังตัวเองนะคะ เอาละค่ะท่านต่อไปค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เขาคือผู้กล้า เขาคือผู้ที่จะทำให้เราทุกคนเห็นว่าเฮ้ย ผู้ชาย ฉีดวัคซีน เอช พี วี ได้คุณมิวคะตอนที่เขาติดต่อคุณเนี่ย
ครับ
คุณรู้สึกยังไงคะ
ตกใจนิดนึงครับผม คือตอนแรกคือไม่ทราบจริงๆว่าทางผู้ชายเนี่ยสามารถฉีดได้ด้วย แล้วก็ คือ ตอนแรกต้องบอกว่าผมยังไม่ไม่ค่อยมีความรู้ด้าน เอช พี วี เท่าไหร่ครับผมจนจนก่อนที่จะมางานเนี้ยก็เลยไปศึกษาศึกษานู่นศึกษานี่มา ก็อย่างที่คุณหมอพูดเลยว่าคือผู้ชายก็เป็นพาหะได้ แล้วก็ทำให้เหมือนอัตราการเสี่ยงมันเพิ่มสูงมากขึ้นอะไรพวกนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าก็ยังเป็นการตัดตอนที่คุณหมอบอกอะก็ถ้าผู้ชายฉีดด้วยก็จะเป็นการช่วยลดอัตราการเกิดเชื้อ แล้วก็อัตราการเกิดมะเร็งปากมดลูกได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ว นี่ฉีดหรือยังนะหรือว่าเดี๋ยวจะฉีด
ยังเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวฉีดครับ
หลังจากนี้ ทุกคนทุกคนจะได้เป็นสักขีพยาน
สักขีพยานเลย
ใน ในการที่จะตัดตอน
เอช พี วี
เอช พี วี แต่ถ้าไปเวลาไปพาดหัวข่าวเนาะ สักขีพยานตัดตอนมิว แต่วันนี้เป็นการตัดนี่คือเป็นการแสดงให้ทุกคนได้เห็นเลยนะคะว่าเนี่ยคือคนรุ่นใหม่ที่จะเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่จะแสดงในพลังให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยไม่ต้องเขินและไม่ต้องคิดว่าบ้าหรือเปล่าพูดก็พูดอยู่แล้วว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกชานไม่มีปากผมไม่มีปากมดลูกให้ผมฉีดทำไม คุณรู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
ก็ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันครับผมว่าเอาเราก็ไม่ได้มีปากมดลูกนี่แล้วทำไมเราต้องฉีดด้วยแล้วก็จากฟังที่คุณหมอพูดวันนี้ครับผมก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆแล้วก็
อืม
ก็ดีใจแทนน้องๆด้วยนะที่เหมือนทางรัฐบาลก็ช่วยเริ่มเริ่มมีการฉีดเรื่อยๆแล้วก็เป็นไปได้ว่าในอนาคตเนี่ยเด็กๆเขาก็อาจจะ มีอัตราการติดน้อยลง
ค่ะ
ก็รุ่นๆเราเนี่ยแหละครับที่ยังเหลืออยู่ก็อาจจะเป็นเป็นพาหะเองนั่นแหละ
ค่ะ แล้ว มีอะไรรุ่นน้องเนี่ยเราไม่ต้องห่วงละ
ไม่ค่อยห่วง
แล้วมีรุ่นพี่ล่ะคะมีอะไรอยากจะฝาก ให้ความหวังพี่ๆบ้าง
ก็ถ้ามีโอกาสครับผมก็หาก็หาเวลากันมาตรวจด้วยแล้วก็มาฉีดด้วยครับผมก็จะได้ลดความเสี่ยงซึ่งกันเองแล้วกัน
ความเสี่ยงในกันและกันอย่างนี้เหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ใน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 
ในอนาคต
ในกลุ่มประมาณนี้ในกลุ่มประมาณกลุ่มอายุประมาณนี้ครับผม
อ๋อโอเคค่ะ งั้นขออนุญาตถามอีกหนึ่งคำถามกับคุณหมอนะคะว่าแล้วอย่างนี้ผู้ชายเองเนี่ย มันจะมีอาการอะไรบ่งชี้ไหมคะว่าอันนี้แหละน่าจะเป็น เอช พี วี ค่ะคุณหมอ
โอเค คือจริงๆแล้วเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยเล่ากลับไปก่อนนะผู้หญิงเวลาตรวจภายในเนี่ยคือเชื้อ เอช พี วี เนี่ยมักจะรวมพลกันอยู่แถวๆปากมดลูกเยอะสุดนะแต่ปัญหาคือผู้ชายเนี่ย มันกระจายนะผู้ชายที่ว่าว่าเราต้องฉีดวัคซีน เอช พี วี ยิ่งแรงกว่าผู้หญิงในแง่ว่าเพราะสมมติเราจะตรวจหาผู้ชายก็ยากนะผมเล่าให้ฟังเวลาเราไปตรวจคนไข้เนี่ยเออผมก็ตรวจเอ่อเอ่อคนไข้หาเชื้อ เอช พี วี ใช่ไหมที่เดี๋ยวนี้ตรวจมะเร็งปากมดลูกปรากฏว่าเมื่อ เราบอกผลเขาว่า เอช พี วี positive คือคุณเนี่ยมีเชื้อ เอช พี วี คุณรู้ไหมว่า ใจของผู้หญิงเนี่ยลอยไปไหน คือจริงๆเนี่ยไม่ได้ลอยอยู่ไม่ได้มองมองหน้าหมอก็จริงเนี่ยแต่อาจจะลอยไปที่บ้านเพราะ
ใช่
ใช่ไหมเพราะเขารู้อยู่ว่าเขาฉันรับเชื้อ เอช พี วี จากใครนะอย่างนั้นนะแล้วเสร็จแล้วว่าคำถามต่อไปก็คือว่าฉันจะไปจับคนที่บ้านมาตรวจ
อืม
ใช่ไหมอันนี้ปัญหาคือว่าเราอ่ะไม่ได้แนะนำให้ตรวจ เอช พี วี ในผู้ชายนะไม่ใช่เข้าข้างกันเนาะนะแต่เพราะว่าเชื้อ เอช พี วี ในผู้ชายมันกระจายหลายที่นะตรงจูตรงไข่ตรง
แล้วทำไมเราไม่ตรวจมันทุกที่เลยล่ะคะ
ตรง ตรงก้นอะไรหลายๆที่นะแล้วสำคัญคือผู้หญิงเนี่ยมันคือภายในมันมีเป็นน้ำน้ำมีอะไรมันตรวจง่ายแต่ผู้หญิงเอ้ยผู้ชายเนี่ยนะมันแห้งไงการตรวจที่ให้ถูกถูกอนามัยถูกจริงๆนะคือว่าต้องขูดให้เลือดซิบๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องเพราะมันอยู่ตรงผิวหนังซึ่งน่าสงสารไหม
หนูจะบอกให้นะคะ
แต่ไม่ใช่แค่น่าสงสาร
ถ้าสมมติว่าคุณคุณภรรยาคนไหนที่ ไม่ได้ไปไหนอยู่สามีคนเดียวอยู่ดีๆเป็น เอช พี วี จะขูดให้เลือดมันซิปเองเนี่ยแหละค่ะคุณหมอไม่ต้องขูด
แต่ไม่ใช่ฮะคือถึงแม้เราจะทำงั้นก็จริงเนี่ยมันเจอแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าเขา
อืม
negative ไม่ได้แปลว่าเขาปลอดภัยนะ งั้นป่วยการที่จะไปตรวจสู้ฉีด เอช พี วี วัคซีนไปเลยดีกว่าใช่ไหมครับนะนี่คือเป็นอย่างนี้นะงั้นโดยหลักการเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราอ่ะอย่าฉีดเฉพาะเพื่อผู้หญิงนะปัจจุบันเนี่ยในทั่วโลกไม่ใช่ทั่วโลกนะครับประเทศซึ่งเขามีตังค์เนี่ยเขาฉีดทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะประเทศไทยเราผมเรียนนิดนึงนะตอนนี้เนี่ยกระทรวงเนี่ยเราฉีดในผู้หญิงเท่านั้นนะเด็กอายุ
อ๋อ
สิบเอ็ดถึงสิบสอง เด็กป ห้า เท่านั้นนะครับเพราะว่าเงินเราก็ไม่ได้เยอะนะนะส่วนผู้ชายเนี่ยเป็นเป็นอันดับต่อไปถ้าเรามีตังค์เยอะขึ้นนะครับแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีซึ่งเมื่อกี้ผมลืมอีกนิดนึงนะมะเร็งที่นอกจากนี้เนี่ยของผู้ชายหรือของผู้หญิงด้วยกันนะ
ค่ะ
มะเร็งอื่นที่ตอนนี้มาแรงมากๆก็คือมะเร็งที่ปากที่คอหอย
อืม
นะแล้วติดไงครับ นะ เรารู้อยู่นะ <laughs> อ๋อพยักหน้านะไม่ต้องเล่า
กินไอติมเยอะไปเจ็บคอ
<laughs> นั่นแหละครับตอนนี้เนี่ยเชื่อไหมครับว่าอย่างในประเทศอย่างฝรั่งเนี่ยอเมริกายุโรปเนี่ยมะเร็งปากมดลูกเขาลดลงไปเยอะแล้วแต่ปรากฏว่ามะเร็งที่ ที่ปากที่คอหอยเนี่ยมันเยอะกว่าไปแล้วนะฉะนั้นการฉีดวัคซีนตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยฉีดแล้วมีประโยชน์ในแง่ของการป้องกันมะเร็งทั้งคู่แล้วก็มะเร็งที่คอมมอนกันคือหมายทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นด้วยกันทั้งทั้งคู่เนี่ยก็เยอะนะที่ก้นที่คอที่ปากเนาะนั้นตรงนี้สำคัญครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณหมอทั้งสามท่านเลยนะคะ คุณมิวล่ะคะ ท้ายสุดค่ะ ฝากนิดนึงค่ะ อาจจะรณรงค์ให้ทุกคนมาฉีดวัคซีน เอช พี วี กันค่ะ
อืมครับก็อย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับผมก็ประโยชน์เยอะมากๆแล้วก็ช่วยเรื่องการป้องกันด้วยสำหรับตัววัคซีน เอช พี วี นะครับก็ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าใครมีโอกาสก็อยากให้แนะนำให้มาฉีดกันก็จะได้ไม่ต้องไปตรวจอย่างรุนแรงอย่างที่คุณหมอเขาบอก <laughs> ก็ป้องกันกันก่อนมันก็ดีครับผมส่วนใครมีลูกคือทั้งชายทั้งหญิงแหละผมว่าก็ก็น่าจะพาน้องๆเนี่ยไปไปฉีดป้องกันไว้ก่อนเลยเผื่ออนาคตด้วยครับผม
ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าฉีดได้ตั้งแต่อายุกี่ปีขึ้นไปถึงกี่ปีนะคะ
ก็ถ้าตามข้อบ่งชี้คือ เก้า ปีขึ้นไปครับ
ค่ะ
ถึงถึงถ้าอย่างอย.ไทยเนี่ยองค์การอาหารและยาก็อนุมัติถึง สี่สิบห้าเหมือนต่างประเทศทั้งชายและหญิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น เก้า ถึง สี่สิบห้า นะคะ ชายและหญิง เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกเหนือจากวัคซีนพื้นฐานที่ฉีดกันอยู่แล้วในเด็กๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือ เอช พี วี ที่ฉีดได้ทั้ง ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ทั้งมีเพศสัมพันธ์และไม่มี ไม่เคยมีเลย ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีในอนาคตนะคะ ขอเป็นความหวังให้กับทุกๆคนด้วย เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขอเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงนะคะ จะได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำแล้วก็ลงในโซเชียลมีเดียของเราได้ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า
อืม
ไอ จี นะคะ
ครับ อ่า
อ่า เขาถือกล้องอยู่ไม่สามารถทำท่าไปได้ด้วยในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้น backstage เธอต้องทำ
<laughs>
backstage ต้องทำ แล้วก็พี่ๆพยาบาลทำด้วยกันนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เป็นการ อ๋อ เชิญค่ะ เชิญมาทางด้านนี้เลยค่ะ
มีโอมีที่มาสาธิตนะครับ
นี่นะคะเป็นพี่เป็นสาธิตนะคะ ให้นึกซะว่าตอนนี้คุณอยู่บนเครื่องบินนะคะ แล้วเราก็มีเธอมาด้วยสองคนยืนด้วยกัน อ่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ท่าที่หนึ่งค่ะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ตรงกลางเลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวค่ะ สวย สวยมาก โอเค เดี๋ยวทำท่าให้ดูก่อนนะ ท่าที่หนึ่ง ท่าหัวใจค่ะ ท่าที่สอง ท่าปิดหน้า สื่อถึงเชื้อ เอช พี วี ที่ไม่เลือกหน้า แล้วก็ไม่รู้เลยว่ามันจะมาอยู่กับใครบ้าง ท่าที่สาม ท่าฉีดค่ะ สื่อถึงการหยุดเชื้อโดยการเข้ารับวัคซีน เอช พี วี ค่ะ ท่าที่สี่นะจ๊ะท่ากอดค่ะสื่อถึงการฟินรักอย่างปลอดภัย โอเค ท่าของเรานะคะเราจะมีทั้งหมดสี่แปดด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรจ๊ะมิมพี่ก็ต้องพยายามสร้างสีสันให้มันดูสนุกสนานไปอย่างนั้น
พี่ไหนจริงจังมากเลย
เฮ้ยไม่ได้เราทำทุกอย่างเราต้องมีวันนี้ไหนๆไม่ต้องฉีดวัคซีนคนไข้ไม่เยอะมาเล่นกันเถอะ โอเคนะถ้าคุณหมอสะดวกก็เรียนเชิญด้วยกันได้นะคะเชิญด้วยนะทำด้วยกันโอเค ดนตรีขึ้นมาเลยครับ สองสามสี่อ่ะดนตรีด้วยอ่ะทุกคนเมื่อกี้ถือว่าเป็นซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่
เมื่อกี้ซ้อม มานะเดี๋ยวนับให้ หัวใจสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปิดหน้าสองสามสี่ มือดังให้ตัวเองด้วยค่ะ อันนี้ซ้อมเฉยๆเดี๋ยวกลับบ้านนะเธอตั้งกล้องแล้วทำเอง แล้วโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียได้เลยนะคะ เก้าคลิปที่โดนใจจะมีของรางวัลให้ด้วยเหรอของรางวัลเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวทางทีมงานจะจัดส่งให้เป็นของรางวัลแห่งความหวัง ที่เป็นอะไรเราจะไม่บอกนะคะก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมกันได้ด้วยรู้สึกไงบ้างคะเมื่อสักครู่นี้ทั้งสี่ท่าทำง่ายๆเลยนะคะ
ทำทำไม่ยากครับผมทำไม่ยากครับผมก็คิดว่าแฟนๆทุกคนคงจะทำได้อยู่แล้วแหละแล้วก็จะได้ของรางวัลด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเอาล่ะวันนี้เซอร์ไพรส์พร้อมหรือยังจ๊ะ วันนี้นะคะมีเซอร์ไพรส์ให้กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ที่จะมาแบบทุกคนเนี่ยยังไม่หมดด้วยนะคะเพราะว่าต่อไปค่ะ จะเป็นการ ต่อไปนะคะ ไม่ว่าฉันจะอ่านชื่อใครก็ตาม ขอให้ปรบมือกันอย่างแบบเกรี้ยวกราดว่าคุณแสดงให้เห็นว่าคุณมีความสุขมาก ท่านต่อไป คุณหนึ่งฤทัย เฮ้ยดีใจด้วยนะเธอ เฮ้ยเก่งมาก เฮ้ย เหมือนเดิมนะจ๊ะอย่าแผ่วนะจ๊ะ คนต่อไปขอเสียงปรบมือให้กับคุณยาลี และท่านสุดท้าย คุณนฤมลค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนที่ได้รับของที่ระลึกไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ เธอช่วยไปยืนตรงกลางนิดนึงได้ไหมเมื่อกี้คนที่ได้รับรางวัลเออเออเนี่ยเธอจะได้ถ่ายเห็นเขาแล้วก็เห็นที่เธอจะถ่ายด้วยเออโอเค
ครับ
service service นิดนึง เออรอแป๊บนึงนะ ใช่ให้เขาถ่ายรูป มิวจะมาสร้างแรงบันดาลใจ และมาให้ความหวังเราทุกคนแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีอะไรมาฝากทุกคนด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็เตรียมเพลงมาฝากทุกคนด้วยครับผม
อยากฟังไหมจ๊ะ ถ้าอยากฟังก็ อ๋อได้เลยค่ะเออเดี๋ยวเตรียมตัวเชิญเตรียมตัวได้เลยนะคะ น้องบอกว่าเดี๋ยวน้องขอเตรียมตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ครับผม ลองด้วยนะทุกคน รอฟังนะครับผม เธอคือลมร้ เธอคือโลกเสียงดังได้นะเสียงดังได้ไม่มีใครว่า เป็นหมู่ดวงดาวในคืนที่แสงไฟจางหาย เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ พร้อมกัน สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมี นี้ รักเธอมากแค่ไหนหมดหัวใจ จะมี มีแต่เธอ มีแต่ เธอ ขอบคุณครับผ
ขอเสียงปรบมือให้กับมิวค่ะ
ม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มาเจอทุกคนนะครับ ก็ขอฝากวัคซีน เอช ไอ วี ด้วยละกัน ถ้ารู้จักใครน้องๆ พ่อแม่เพื่อนๆ ใครก็แล้วแต่นะครับผมก็ แนะนำชวนกันมาได้ก็ชวนกันมานะครับผม ขอบคุณทุกคนมากเลยครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวคุณมิวนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็จะไปให้